ทำไมปลูกกล้วยถึงห่มฟางนะครับ มีความแตกต่างกันอย่างไร วันนี้จะพามาชมกันเลยครับ ครับ สวัสดีครับ พบกับ Max คนรักเกษตรครับ วันนี้นะครับ สิพาพี่น้องมาชมเบิ่งบรรยากาศสวนกล้วย Maxคนรักเกษตรนะครับ จากหลายๆคนนะครับ สอบถามเข้ามานะครับ ว่าเป็นหยังนะครับ คือต้องห่มฟางแบบนี้นะครับ มีข้อดีจั่งใดนะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาชมกันเลยนะครับ ที่ทางสวนได้ทำการห่มฟางนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เริ่มเข้าหน้าแล้งแล้วนะครับ ก็คืออยู่ในช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็คือเดือนธันวานั่นเองนะครับ ช่วงนี้นะครับ ภาคอีสานจะบ่มีฝนตกแล้วนะครับ ก็คือแล้งมาเป็นเดือนแล้ว การห่มฟางนะครับ จะช่วยรักษาหน้าดินนะครับ เพื่อที่จะบ่ให้หน้าดินเนี่ยแห้งเร็ว เวลาเจอแสงแดดและก็ลมหนาวนะครับ นี่ครับ ผมจะขวดให้เบิ่งเลยนะครับว่าพื้นที่ที่ห่มฟางเนี่ยมันจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ สังเกตนะครับว่าข้างในมันจะมีความชุ่มชื้นนะครับ มีความชุ่มชื้น นี่ครับ ความชุ่มนะครับ ดินยังชุ่มๆนะครับ เนี่ยก็คือพวกแมงจีซอนสามารถมาอาศัยอยู่ได้นะครับ นี่ครับ เป็นฮูอยู่ แล้วอีกอย่างนะครับ รากกล้วยก็สามารถขึ้นมาหาอาหารด้านบนได้นะครับ เพราะว่ามันจะบ่โดนแสงแดด คือเขาจะมาหากินข้างบนได้นั่นเองนะครับ นี่คือการห่มไว้ ถ้าเฮาบ่ห่มนะครับ ดินมันถืกแดดแล้ว มันก็จะแห้ง ในลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะแห้งเป็นก้อนแบบนี้นะ เนี่ย ถึงจะมีหญ้าก็จริงนะครับ มันจะแห้ง แห้งนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสู้ฟางบ่ได้นะครับ อีกอย่างหญ้าเนี่ยก็แย่งอาหารเก่งนะครับ แย่งอาหารพืชเฮา เปลืองปุ๋ยนะครับ การห่มฟางเนี่ยก็เฮ็ดให้บ่มีหญ้านะครับ เป็นการคุมวัชพืชไปในตัว ก่อนที่จะคลุมฟางนะครับ ผมจะทำการฉีดยาฆ่าหญ้าก่อนเด้อครับเด้อ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ฉีดยาฆ่าหญ้า หญ้ามันจะโผล่ขึ้นมานะครับ โผล่ขึ้นมาแล้วเฮาก็บ่สามารถที่จะกำจัดได้ ถอนได้ยากนะครับ ตัดก็ยากนะครับ เฮาต้องทำการฉีดยาฆ่าหญ้าก่อน แล้วค่อยเอาฟางมาคลุมนะครับ ฉีดแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ หรือ 2 อาทิตย์ เฮาจั่งค่อยเอาฟางมาคลุมบางๆนะครับ ส่วนตรงกลางตรงนี้ผมบ่ค่อยได้คลุมนะครับ หญ้ามันก็ได้ขึ้น นี่ครับ เป็นร่องน้ำนะ นี่ครับ ก็จะเฮ็ดให้กล้วยเฮาเขียวสมบูรณ์ สวยงามนั่นเองนะครับ มีแต่ต้นงามๆ อันนี้ก็คือข้อดีของการห่มฟางนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นสวนกล้วยหลากหลายสายพันธุ์นะครับนะ ปลูกไว้อยู่ประมาณ 70 สายพันธุ์นั่นเองนะครับ ทางสวนจะเน้นสะสมนะครับ ส่วนคนไหนอยากได้สายพันธุ์หรือว่าสอบถามเข้ามาได้นะครับ ว่าสนใจสายพันธุ์ใดนะครับ เพราะว่าทางสวนก็มีสายพันธุ์กล้วยจำหน่ายนะครับ เน้นขายสายพันธุ์กล้วยนะครับเป็นหลัก ก็คือคนใดอยากได้นะครับก็ติดต่อเข้ามาทางเพจ Facebook สวนกล้วย Max คนรักเกษตรนะครับ หรือว่าจะติดต่อทางเบอร์โทรไลน์ ID ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเด้อ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เบอร์โทรไลน์ ID ไว้ให้พี่น้องเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ Maxคนรักเกษตรก็ลาพี่น้องไปก่อน เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ